สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วในอาหารค่ำในวันคริสต์มาสนะคะ เมื่อกี้โชว์ของคุณสามีเหมือนกันนี่แหละ หมูอบเหมือนกันนี่แหละ แต่ว่าเขากินกับสลัดนะคะ ส่วนเราไทยแท้เราก็ต้องกินกับหมูอบนะคะ แล้วก็มีตำแตงใส่แครอทไม่รู้ตำแครอทใส่แตงหรือว่าตำแตงใส่แครอทล่ะ แครอทมันเยอะมาก แล้วก็จะมีผักแก้มนิดหน่อยไม่ได้ซื้อผักไว้ก็เลยมีแตงกวา แล้วก็มีมะเขือเปราะนะคะ มากินกันเลยวิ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 ตำแตงตำแตงตำเมื่อไหร่ก็อร่อย อยู่ที่นี่ต้องทำเป็นทุกอย่างนะคะ อยากกินอะไรต้องได้กิน เพราะว่าเราหาซื้อแล้วรสชาติอย่างบ้านเราไม่ได้เนาะ เราก็เลยจำเป็นต้องทำเองทำให้เป็น อร่อย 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 อร่อยอยู่นะ อือหือตำยังไงเนี่ยน้ำตาลมาเป็นก้อนๆเลยท่านผู้ชม น้ำตาลจ้าว่าแล้ว ความหวานไม่ได้มาเลย อือหือเป็นอร่อยอยู่นะ อร่อยเลยแหละ นะน้ำตาลกับน้ำตาล อ่ะ ลุย อร่อย กินหมูมั่งเราฟังเสียงหมูนะ กรอบมาก โอ้ย juicy juicy อร่อย
You're still recording. You're still recording.
Yeah, I do.
Oh, well, you're eating it too.
เข้ากัน
Need to talk like her, it's no good. Need to talk or it's no good. You can't just eat. It's not good.
That's what people do.
No, that's what people get made fun of too. No.
ส้มตำก็จะนัวๆหน่อยเนาะ ใส่ผงนัวค่ะ ชูรสใส่เยอะ ใส่เยอะแซ่บเยอะ ใส่น้อยแซ่บน้อย คอนเซปต์ อร่อย Bit spicy, not too spicy.
Mm. Too long.
เอาละ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวไปเจอกันคลิปต่อไปนะคะ ขอให้ มีความสุขกันมากๆ มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกคน ปังปังปังเฮงเฮงเฮงกันทุกคนนะคะ Merry Christmas ค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่